สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้เรามานำเสนอการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งครั้งนะครับ จำนวน 1,000 ลิตรนะครับ ที่นี่ถัง แท่งที่เราเห็นอยู่ขนาดนี้นะครับ เป็นแท่งขนาด 1,000 ลิตรนะครับ เฮาสิมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อใช้ในการเกษตรนะครับ และปรับปรุง สารเคมีในสวนที่มีปัญหาพื้นดินที่มีปัญหานะครับ นอกจากจะลงในดินแล้วก็ลงในสระน้ำพร้อมนะครับ เพื่อ ปรับสภาพสมดุลของ ความเป็นกรดเป็นด่างในสระนะครับ และก็ สิมีการ ดูแล สัตว์น้ำที่เฮาเลี้ยงให้เจริญเติบโต อย่าง รวดเร็วนะครับ ซึ่งสิมีการ ทำแซนด์วิชและก็ เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารของปลาสัตว์น้ำที่เลี้ยงอยู่ใน สระนะครับสระทฤษฎีใหม่นะครับไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบวก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ ซึ่งเฮา เฮ็ดอยู่มาประจำนะครับทั้งผักพืชผักสวนครัว มื้อนี้เฮามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขนาดใหญ่นะครับ ที่จะเอาไป ในการบำบัดน้ำ ในแหล่งน้ำสาธารณะทั่วไปนะครับ ซึ่ง ถังนี้นะครับ ที่เอาไปซอย นะครับ ดับเชื้อโรค ในบ่อ ในหนองน้ำวัดศรีดารามนำนะครับ เป็นต้น นะครับ เป็นต้นเป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นหัวเชื้อเพื่อที่เอาไป สนับสนุนบริจาค ทานนะครับ ครับสิไปถวาย ให้ ทางวัดโดยพระอาจารย์นิพนธ์นะครับ ซึ่งเพิ่น แจ้งมาว่าปลาอยู่ในสระหน้าแล้งสิตายทุกปีนะครับเฮาจึง ได้เกิดความคิดที่จะสนับสนุนซอยเหลือ เนื่องจากเขามีหัวเชื้อแล้วก็ มีถังวัสดุขนาดใหญ่เตรียม และสิหมักขณะนี้นะครับ โดยใช้ใบทองหลางประมาณ นี่ครับ คันนับเป็นใบก็ บ่ไหวนะครับ <laughs> เอากาเอาก็ได้ครับขอให้มันอยู่ประมาณเหมาะสมของถังเฮานะครับ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ ขออภัยครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับประมาณ40ลิตรเป็นหัวเชื้อที่จะมาเติมให้เต็มเน็ตตรงนี้นะครับ เฮามาดู ต่อไปว่าประสิทธิภาพในถังนี้สิเป็นจังไดนะครับ